ความเดิมตอนที่แล้วในฮอกวอตส์โอลิเวอร์ได้มาถึงที่ฮอกวอตส์และวิ่งสำรวจนู่นสำรวจนี่ไปเรื่อย จนกระทั่งได้มาพบกับคุณหนูที่แสนน่ารักและใจดี บทที่ สาม ศาสตราจารย์ปรุงยากับส่วนผสมสุดแปลก
นายเอลใหม่เหรอเนี่ย
อ๋อใช่ครับ
เพิ่งเข้ามาเลยเหรอ
อ๋อถูกต้องครับ
มีชื่อว่าอะไรนะ
โอลิเวอร์ครับ
ชื่อไพเราะใช่ไหม
อ๋อขอบคุณมากครับคุณหนู
ได้ประจำบ้านหรือเปล่า
อ๋อยังนะครับ
แล้วโอลิเวอร์อยากประจำบ้านไหนนะ
ยังไม่แน่ใจเลยครับคุณหนู แล้วคุณหนูชื่ออะไรครับ
ฉันชื่อว่าคอนเนอร์
โอ้สวัสดีครับคุณหนูคอนเนอร์
อืมโอลิเวอร์ชอบกินอะไรนะ
ชอบกินไก่งวงครับ
กินกบไหม
ไม่กินครับ
อร่อยนะ
ตามสบายเลยครับ คุณหนูชอบกินอะไรแปลกๆนะครับ
ไม่ฉันไม่ได้กินอ่ะชอบทำให้คนกินมากกว่า
โอ้ไม่เป็นไรครับ
อืมโอโอลิเวอร์นี่รับใช้ตระกูลอะไรมาก่อน
โอลิเวอร์เคยดูแลตระกูลครอมาก่อนนะครับ
พ่อเหรอ
ใช่ครับ เป็นตระกูลเล็กๆที่แบบว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรแล้วก็การรักษาเล็กน้อยนะครับ
อืม อืม โอลิเวอร์เก่งด้านไหนหรือเปล่า
พอจะรู้เรื่องของสมุนไพรบ้างเล็กน้อยนะครับ อาจจะไม่ได้ชำนาญมาก แต่ก็พยายามศึกษาอยู่นะครับ ก็เลยแบบว่าอยากจะไปลองดูพวกเด็กๆที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จะได้ทำความเข้าใจได้อย่างถูกต้องนะครับ ว่าสิ่งนี้มันคืออะไรยังไงบ้าง แล้วก็มีส่วนผสมที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับ
แสดงว่าชอบอ่าสมุนไพรสินะรักในการปรุงยาหรือเปล่า
เรื่องการปรุงยานี่ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เลยครับ
โอลิเวอร์รู้จักแกมดัสไหม
อ๋อรู้จักครับเคยเจอเขาแล้วนะครับ
แล้วแล้ว รู้จักเฟดดิกไหม
คุ้นๆอยู่นะครับ รู้จักแต่เอลที่ชื่อพัมกินนะครับ
อ๋อพัมกินเหรอ
ใช่ครับเขาให้โอลิเวอร์เรียกว่าลูกพี่ด้วยแหละครับ
อ๋อให้เรียกว่าลูกพี่เลยเหรอ
อ๋อใช่ครับเขาบอกว่ามันเป็นการรับน้องนะครับ แบบว่า ทุกคนที่เข้ามาใหม่เป็นเด็กใหม่ต้องเรียกลูกพี่นะครับ
อ๋อ โอลิเวอร์นี่อายุกี่ปีแล้วนะ
อ๋อเจ็ดสิบแล้วครับ
แกมนัทน่าจะเยอะสุดหรือเปล่านะ
แน่นอนนะครับ ชื่อเขาดูมีมนต์ขลังมากเลยครับ ได้ยินครั้งแรกนี่นึกว่าเป็นพ่อมดที่เป็นผู้พิเศษนะครับ
แล้วรู้จักทอฟเฟิลไหม
ยังไม่เจอเลยนะครับ
อ๋อน่าจะยังไม่เจอน่าจะงานยุ่งนะทอฟเฟิลนะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ เพราะว่าโอลิเวอร์ยังไม่ค่อยเจอเอลเท่าไหร่ที่เจอเมื่อวานมีแค่สามตนเองนะครับ มีพัมกินแล้วก็แกนดับแล้วก็อีกคนหนึ่งบัมบัมบัมเบิลหรืออะไรอย่างนะครับ
มันเที่ยวเล่นเหรอ
อ๋อใช่ครับ พอดีแบบว่าพาคุณหนูสองคนนี้มาเดินเล่นดูนะครับว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างแล้วก็มาดูแบบว่าธรรมชาติที่แสนสวยงามนะครับ
นายมีที่แนะนำหรือเปล่า
โอ้ยังไม่มีเลยครับก็กำลังแบบว่าค่อยๆสำรวจไปทีละนิดทีละหน่อยอยู่นะครับ
แต่จ้อยสินะ
อ๋อใช่ครับจดเอาไว้ในกระดาษนะครับทำเป็นแบบว่าเหมือนกับพื้นที่ที่เราพอจะจดลงไปได้ว่าแต่ละที่มันเป็นยังไงบ้างนะครับ
แล้วโอลิเวอร์เก่งเรื่องคาถาหรือเปล่าเนี่ย
พอได้บ้างสองสามบทนะครับ แล้วคุณหนูแม็กเวลจะไปที่ไหนไหมครับ
อืม
ฉันนึกไม่ออกแล้วอะ
นั่นน่ะสิครับบรรยากาศตรงนี้มันสงบดีครับ แต่ว่าถ้าอยู่แบบว่านานเกินไปเราอาจจะเกินแบบว่าสองทุ่มได้นะครับ
อืมนี่ยังไม่เที่ยงด้วยซ้ำ
อ๋อจริงครับอ๋อสวัสดีครับคุณหนู
สวัสดี
ครับผมชื่อโอลิเวอร์ครับ
สวัสดี คุณโอลิเวอร์
แล้วคุณหนูชื่ออะไรครับ
เรียกฉันว่าโรสก็พอเนี่ย
โอ้ยินดีรู้จักครับคุณหนูโรส
อือฮึเป็นเอลฟ์ใหม่เหรอ
อ๋อใช่ครับ
ประจำบ้านไหน
ยังไม่มีเลยครับ
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปที่โถงอาหารก่อนนะคอนเนอร์
ไปเจอกันครับคุณหนู
อืมไว้เจอกัน
อยากไปสะพานไม้อ่ะ
นั่นแหละครับคุณหนูมันจะไปทางไหนนะครับ
งั้นเราไปหาคำตอบพร้อมกันเลยดีกว่า
ได้เลยครับ แล้วเราต้องไปสะพานตรงไหนอะครับคุณหนู
ที่ที่บอกเมื่อกี้ที่โอลิเวอร์บอกเมื่อกี้ตอนที่จะไปตึกเรียนอ่ะที่มันมีสะพานไม้ทางขวาอะไรนั่น
มัน มันอยู่ทางไหนอะครับ
นั่นน่ะสิสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะศาสตราจารย์
สวัสดีครับ
โอ้ต้นใหม่เราทำไมเราไม่เคยเจอกัน
อ๋อใช่ครับ
เพิ่งเข้ามาปีการศึกษานี้หรือเปล่า
อ่ะถูกต้องครับคุณหนู
เป็นไงบ้างวันแรกที่ได้เข้ามา
รู้สึกตื่นเต้นยังบอกไม่ถูกเลยล่ะค่ะศาสตราจารย์คะสะพานไม้ไปยังเอ่อไปยังไงเหรอคะ
หมายถึงทางเข้าตึกเรียนใช่ไหม
อีกอีกอีกสะพานหนึ่งนะคะคุณโอบารอนเขาบอกว่ามีสะพานไม้อยู่ข้างตึกเรียนนะคะ
ถ้าเรามองจากสะพานที่ก่อนที่จะเข้าตึกเรียนนะครับเราจะเจอสะพานทางไหนนะโอลิเวอร์ซ้ายหรือขวา
ทางขวานะครับ
ทางขวาใช่ครับผมอยากไปตรงนั้นน่ะเห็นว่ามันสวยดี
มันมีสองสะพานสะพานที่ติดกับฝั่งของอ่าทางไปห้องโถงกับสะพานไม้ที่อยู่ตรงกลางนะครับใช่ลองเดินไปดูก่อนก็ได้
ครับว่าแต่ศาสตราจารย์ชื่ออะไรเหรอครับ
ไม่บอกบอกชื่อของเธอมาก่อน
ผมชื่อโอเบรอนแม็กเวลครับ
เออเอลิซาริเจน่าเซเออร์นะคะเราคิดว่าหนูเคยเจอศาสตราจารย์ที่ตรงตรอกใหม่นะคะ
อ๋อแม่จำได้แล้วสำหรับชื่อฉันอยากดูก็ไว้มาเรียนกับฉันเดี๋ยวก็คงได้ดูเอง
แล้วศาสตราจารย์สอนวิชาอะไรเหรอครับ
ฉันบอกเลยเลยว่าวิชาที่ฉันสอนพวกเธอหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอน
ว่าตายจริงน่าจะเป็นวิชาหลักนะฉันว่านะ
อาจจะเป็นแปลงกายก็ได้นะอาจจะเป็นสักวิชาหนึ่งนะที่พวกเธอหลีกหนีไม่ได้เนี่ย
สมุนไพรแน่นอนครับ
ถูกต้องความจริงแล้วฉันสอนสอนมักเกิลนะ
อ๋อ
อืมแต่เหมือนวิชานั้นจะไม่ใช่วิชาหลักหรือเปล่าศาสตราจารย์บอกว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้
ไม่ดูไม่ดูอ่ะเดี๋ยวฉันพาไปแล้วกันเอล
กลัวด้วยนะคะ
เธอชินกับทางได้ยัง
กำลังปรับตัวอยู่นะครับ
มันอาจจะงงๆหน่อยนะแหมไปป่าโฮเดออดกันได้ยัง
ยังเลยครับ
ยังเลยค่ะ
งั้นก็เดี๋ยวฉันพาเดินในฮอกวอตส์ก่อนแล้วกันส่วนข้างนอกก็เดินที่ไหนก็ได้แต่อย่าเข้าป่าต้องห้ามก็พอ
จะจดจำไว้เลยค่ะ
ทำโทษฉันไม่ดูด้วยหรืออาจจะโดนโทรฆ่าตายเลยก็ได้นะฉันไม่รู้อย่าเอาชีวิตไปทิ้งแล้วกันนะ
รับทราบเลยครับศาสตราจารย์
งั้นก็ตามมาแล้วกันเดี๋ยวฉันจะนำไป
โอลิเวอร์
ว่ายังไงครับคุณหนู
ไปไหนมาหรือเปล่า
หวัดดี เมื่อกี้นาย เมื่อกี้นายวิ่งออกไปนอกห้องโถงน่ะ
ใช่เหรอครับ
เธอรู้หรือเปล่าว่าปีนี้
ที่ว่า
เธอได้เอา
บอกว่ามีคนอยากเลียหูนายน่ะ
อันตรายครับคุณหนูอย่าไปยุ่งครับ มันอันตรายนะครับ
เลขของเธอคืออะไรนะ
เนาะเนาะเนาะคนอันตรายเนาะ
จริงครับคุณหนู
นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
คนน่ากลัวครับ เอลไม่ยุ่งหรอกครับ
อย่าอย่าอย่าไปยุ่งกับเขานะ
จริงครับ
ขอให้เป็นวันที่ดีพรีเฟ
ขอให้เป็นวัน
น้องหลงแล้วกัน
ขอให้เป็นที่ดีครับคุณหนูทั้งหลาย
ไม่งั้น จับเธอหักคะแนนจี
ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ
ผมผมถอดเข็มทันไหมเนี่ย
ไม่ทันแล้วค่ะ
ศาสตราจารย์สอนวิชาปรุงยาใช่ไหม
จากที่ดูแล้วนะครับคิดว่าศาสตราจารย์ต้องสอนวิชาคาถาแน่นอนครับ
ทำไมนายคิดอย่างนั้นนะ
ดูจากบริบทและรูปแบบการพูดนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ
ความจริงแล้วฉันเป็นรุ่นพี่นะไม่ใช่ศาสตราจารย์ เธอแค่ตามที่ศาสตราจารย์มาน่ะแล้วจะรู้
ถ้าเป็นแบบนั้นศาสตราจารย์จะมีแบบว่ากระดาษในการปรุงยาสมุนไพรได้ยังไงนะครับ
อ่ะ
อ้อจริงด้วยสิ
ไม่ใช่
ฉันว่าป้องกันตัวจากศาสตร์มืดหรือเปล่านะ
ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อถึงเวลาที่แบบว่าต้องสอนนะครับ
อาจจะไม่ได้เจอกันก็ได้ถ้าฉันสอนปีสาม
แย่เลยนะครับแบบนั้น
ไม่หรอกความจริงฉันก็สอนอยู่ชั้นปีนะ
ไม่เหนื่อยหรอกครับศาสตราจารย์
ก็ทุกงานนะไม่เหนื่อยหรอกเพราะฉันอยากได้เงินตอนนี้ในตัวฉันเหลือสองพันซิกเกิลนะ
โอ้ โอ้
เออตายจริง
เงินเดือนเดือนที่แล้วก็ยังไม่ออกเลยแฮะข้าก็ยังต้องไปแย่งเด็ก
โอ้ แย่เลยนะครับ
ฉันไม่ค่อยได้เบิกนะแล้วก็จะออกก็นานอยู่นะ
ทำด้วยใจหรือเปล่าไม่ได้หวังเรื่องเงินหรอก
จริงครับศาสตราจารย์ต้องเป็นคนใจดีแน่นอนครับ
ไม่ใจก็จริง แต่ถ้าไม่มีเงินก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันถ้าหมายถึงตรงไหนนะ
นี่ครับสะพานเนี้ยครับใช่ครับ
หมายถึงข้างล่างเหรอ ต้องอ้อมแบบว่าถ้าเธอไม่มีไม้กวาดมันต้องอ้อมเนี่ยมันเสียเวลาหรือเปล่า
อ๋อ โอ๊ยงั้นยังไม่ไปก็ได้ครับ
แบบว่ามันต้องไปสุดทางนู้นแล้วก็เดินเลาะหน้าผาไปมีสิทธิ์อาจจะตกลงไปได้แล้วก็เดินวนมาตรงนี้หรือว่าไปอีกทางนึงคืออ้อมไปสะพานใหญ่นู้นแล้วก็วิ่งมาประมาณ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
ชื่อโอลิเวอร์ครับ
ดีโอลิเวอร์ฉันไม่เคยเจอนายเลยแฮะ
เพิ่งมานะครับ
อืมยินดีได้รู้จักนะฉันชื่อแอนนาเบธอยู่กริฟฟินดอร์ปีสาม
ยิน อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณหนูแอนนาเบธ
นี่ โอ เลขเลขรหัสนักศึกษานายอะไรคือรหัสของนายฉันคือฉันจะให้ขนมอะเลขจดหมาย
ห้าสามห้าห้าแปดศูนย์ครับ
เอาไปแบ่งกับน้องนะรุ่นน้องน่ะ
โอ้ ขอบคุณมากครับคุณหนู คุณหนูใจดีจังเลยครับ
ไม่เป็นไร
คุณหนูดูงดงามเปล่งปลั่งมากเลยครับ
ไม่พอเดี๋ยว ไม่เป็นไรนะโอลิเวอร์เอาไว้ไปแบ่งกับเอลหรือว่าแจกเด็กๆก็ได้นะถ้าไม่พอค่อยมาขอฉันไว้เจอกันนะ
อ๋อได้เลยครับ ไว้เจอกันนะครับคุณหนู
ปิ๊งได้หรือเปล่าเนี่ย
คืออะไรครับ
แบบหายตัวปิ๊ง
ไม่นะครับ
อ๋อเดินสินะไม่เป็นไรให้ฉันอุ้มหรือเปล่า
ใช่ครับไม่เป็นไรครับ
โอเคไว้เจอกันนะโอลิเวอร์
ไว้เจอกันนะครับคุณหนู
โอเค
หวังว่า
แข่งขันกันสุด
เราอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะ
ผมจะตั้งใจเรียนวิชาที่เจอศาสตราจารย์นะ
ๆใช่แต่ถ้าเธอเป็น outstanding เธอจะได้อะไรพิเศษนะถ้าเป็นวิชาอื่นเธออาจจะได้หมวกได้เครื่องแต่งกายแต่สำหรับฉันมันไม่ได้มีผลแต่สิ่งที่ฉันจะให้ฉันบอกเลยว่าพวกเธอน่ะจะคุ้มค่ากับค่าเหนื่อยที่เธอได้เสียไปอย่างแน่นอน
ไกลหรือเปล่าคะ
ถ้าผมเจอศาสตราจารย์ผมจะตั้งใจเรียนสุดๆไปเลยครับแล้วถ้าผมเจอศาสตราจารย์คนนั้นแล้วผมจะรู้ไหมครับว่ามันคือคนเดียวกับคนที่ศาสตราจารย์พูดอะ
เธอก็ลองไปหาเขาดูนะเธอเขาชื่อเฟย่าฉันบอกแค่นี้แหละศาสตราจารย์หัวแดงๆแนะนำมานะแล้วก็ถามชื่อผมจากเขาก็ได้นะแต่เขาคงไม่บอกหรอกเธออาจจะถามได้ทุกเรื่องนะว่าผมสอนวิชาเขาสอนวิชาอะไรผมก็สอนวิชาเดียวกับเขานั่นแหละแต่จะเจอเขาไหมอีกเรื่องหนึ่งนะปกติผมโตติดกันตลอดแค่ตอนนี้เขายังไม่ตื่น
อ๋อ ศาสตราจารย์น่าจะเพลียนะคะเมื่อคืนงานค่อนข้างหนักหน่วงทีเดียวนะคะ
ไม่ค่อยเพลียมากนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำข้างในห้องโถงแต่ยืนหน้าห้องโถงแล้วก็อยู่หน้ารถไฟนะครับพวกเธอน่าจะได้ออกกำลังกายกันอยู่เมื่อวาน
อ๋อ คุณเอลคุณไปไหนมาคะ
อ๋อ
คุณเอลเขาไม่ได้เสียงหรือเปล่า
เมื่อกี้โอลิเวอร์ลองไปแบบว่าเดินเล่นมานะครับ
ก็ถ้าพวกเด็กๆจะกลับกันก็ลองหากุญแจนำทางดูไม่ก็ลองหาวิธีกลับกันแล้วกันนะถือว่าเป็น
ได้ครับ
บททดสอบถ้าเจอกันครั้งหน้าฉันอาจจะมีรางวัลให้เล็กน้อยนะ
ได้ครับ
ได้เลยค่ะศาสตราจารย์
งั้นผมไม่รบกวนแล้วครับผมจะ
เพราะว่าอย่างคนในชมรมฉันก็ตอนวันเกิดเขาฉันก็ให้ตั้งกินขนมไปนิดหน่อยนะครับก็ให้ไปสองหมื่นซิงเกิลเขาบอกว่าจะเก็บไว้จะไม่เอาใช้ผมก็เลยให้เพิ่มไปอีกสามหมื่นซิงเกิลบอกอันนี้เอาไปใช้นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ผมไม่มีเงินกินข้าวในทุกวันนี้ผมให้ของเด็กที่มีแววแล้วก็คุ้มค่าเหนื่อยกับพวกเขาที่ทุ่มเทในรายวิชาของผมนะครับผม
โอ้ตายจริง
โอ๊ย
มีค่าตอบแทนเสมอแหละได้พวกเขาตั้งใจเรียน
ศาสตราจารย์ใจดีมากเลย ผมจะตั้งใจเรียนครับ
ฉันอาจจะใจร้ายก็ได้นะตอนสอนนะแล้วก็เหมือนในรายวิชาฉันจะมีคลาสหนึ่งที่เอากระดูกเอวมาต้มด้วยแหละแต่ว่าเอาเอวไม่เป็นเพิ่งเพิ่งเอาไปต้มนะ
เอ๊ะ โอ้ ผมเห็นอยู่ตนหนึ่งนะครับ ผมเห็น
เขาจะต้มเอวแล้วคุณหนูเขาจะต้มเอวแล้ว <laughs> หนีหนีหนี
แล้วฉันก็ขอเตือนไว้ว่าถ้าเธอไม่ว่างตอนวันสอบแล้วเธอไม่แจ้งฉันนะฉันมีสองทางให้เลือกก็คือได้เกรดทีกับอีกอย่างหนึ่งก็คือซ้ำชั้นนะใช่ความจริงไม่ซ้ำทั้งสองอันนั่นแหละถ้าเธอไม่ส่งน้ำยาตามที่ฉันกำหนดอาจจะสักสามสิบสี่สิบขวดนะฉันดูตามพฤติกรรมด้วย
อ๋อ อ๋อจะจดจำไว้เลยค่ะศาสตราจารย์คะว่าแต่มือของเอลฟ์อร่อยไหมคะ
ฉันไม่เคยกินนะแต่ปกติเอาลงหม้อบ่อย
ทำไมคุณหนูไปถามแบบนั้นนะครับ
ลองไหมคะ ศาสตราจารย์เขาบอกว่ากระดูกของเอลฟ์มีรสชาติหวานน่ะฉันก็เลยอยากรู้ว่าถ้ามือของเอลฟ์จะรสชาติเป็นไงนะ
คุณหนูน่ากลัวมากเลยครับไปนะคะ
เราเจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับคุณหน
สวัสูดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหนูมาทำอะไรกันแถวนี้ครับ
อ๋อผมว่าจะเดินไปดูต้นวิลโลว์นะครับ
แต่อย่าเข้าใกล้เยอะนะครับคุณหนูระวังโดนมันหวดนะครับ
ครับ
ได้เลยขอบใจนะ
คุณโอลิเวอร์
ได้เลยครับคุณหนู
กำลังทำอะไรอยู่นะครับ
พอดีเพิ่งไปอ่าสำรวจต้นวิลโลว์มานะครับ
เพิ่งไปมาเหมือนกันสินะครับ
ใช่ครับ
กลับไปด้วยกันไหมคะ
ไปกันก่อนได้เลยครับคุณหนูต้องไปดูทางอื่นต่อ
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ว่าแต่คุณโอลิเวอร์อยู่อยู่บ้านไหนนะครับแบบ
อ๋อยังไม่มีบ้านนะครับคุณหนู
อ๋อโอเคเลยนะครับผมเห็นประมาณว่าเขาบอกว่าเป็นเอลฟ์ประจำบ้านน่าจะมีแบบนึกว่ามีบ้านประจำทุกทุกตัวอะไรทำนองนั้นนะครับ
อ๋อ ยังนะครับ
อ๋อยังใช่ไหมนะครับ
ใช่ครับคุณหนู
ครับ
อย่างนี้นี่เองนะ
ไว้เจอกันนะครับ
โอเคครับคุณหนูไว้เจอกันนะครับ
ขอให้เป็นวันที่ดีนะ
ขอให้เป็นวันที่ดีครับ
ขอให้โชคดีนะ
ชื่อโอลิเวอร์ครับ แล้วคุณหนูชื่ออะไรครับ
โอลิ อ่าฉันชื่อลอก้า
โอ้ยินดีที่รู้จักนะครับคุณหนูลอก้า
ปกติโอลิเวอร์ทำงานอะไรอ่ะครัวเหรอหรือซักผ้า
อ๋อทำเกี่ยวกับเรื่องครัวนะครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
เป็นการทำครัวที่สนุกดีครับ บางทีก็ได้แบบว่ามีการแบบว่าได้วิ่งหนีพวกผึ้งบ้างนะครับ
ไปขโมยรังผึ้งเหรอโอลิเวอร์
จะเรียกว่าขโมยเลยครับ แค่เอาน้ำผึ้งจากรังผึ้งเฉยๆนะครับ แต่ว่าโดนผึ้งแบบว่าวิ่งไล่ต่อยนะครับ เพราะว่าเผลอทำมันตกลงไปนะครับ
แต่โอลิเวอร์นี่ก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย
ก็จริงครับ แล้วคุณหนูจะไปไหนครับ
เอ๊ะ จะเดินเล่นน่ะโอ้
เห็นแบบว่าเด็กๆบ้านเรเวนคลอเดินกันไปฝั่งนู้นเพื่อไปดูต้นวิลโลว์นะครับ
อะดูต้นวิลโล
อืม
อ๋อใช่ครับ
มีอะไรแปลกๆละแอ็กซิโอโบเบลหวังว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วกันนะ
ก็คาดหวังอยู่ครับ
โอลิเวอร์
ผมว่าไงครับ
ฉันแกล้งนายนะว่าฉันจะกินมือนายแต่จริงๆฉันแค่แกล้งนายนะ
โอ้คุณหนูใจร้ายครับ
ขอโทษนะ ฉันใจดีจะตายนะ
เชื่อได้แค่ไหนครับ
เชื่อได้สิก็ฉันพูดอยู่ว่าฉันเป็นคนใจดีนะถ้าฉันใจร้ายเพื่อนฉันก็คง จะหายไปแล้วล่ะ
ถ้างั้นก็เชื่อได้ครับ
สวัสดีคุณเอล
สวัสดีครับคุณหนู
นายชนฉันนะ
เอ้าโอ้ขอโทษด้วยครับคุณหนูคุณหนูเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อชุดฉันเลอะนิดหน่อยนะ
หมายถึงว่าจะให้โอลิเวอร์ไปซักให้ไหมครับ
ได้เลยนะ
โอ้ถอดชุดมาเลยครับ
ได้เลย
เดี๋ยวไว้โอลิเวอร์ทำเสร็จแล้วจะมามอบให้นะครับ
ได้เลยนะ
<coughs> ไว้เจอกันครับคุณหนู
ไว้เจอกัน
โอ้สวัสดีคุณเอล
สวัสดีครับ
บอกว่าเป็นเอลใหม่เหรอคะ
อ๋อใช่ครับว่ายังไงนะครับคุณหนู
คุณคุณเอลชื่ออะไรอ่ะโอ๊ตคุณเอล
ชื่อโอลิเวอร์ครับ
สวัสดีค่ะคุณเอลโอลิเวอร์คุณเอลประจำบ้านอะไรเหรอคะ
ไม่ได้ประจำบ้านไหนครับ
อ่าคุณเอลกำลังจะไปทำอะไรเหรอคะ
เอ่อว่าจะไปหาที่พักผ่อนนะครับ
ไปที่อื่น
อ่าพักผ่อนหย่อนใจเหรอคะ
อ๋อใช่ครับ
สวัสดีคุณเอลค่ะ
สวัสดีคุณเอล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกว่าข้างนอกค่อนข้างที่จะสวยนะคะคุณเอลลองไปดูสิคะเผื่อจะพักผ่อนหย่อนใจ
อ๋อได้เลยครับยังไงขอตัวก่อนนะครับคุณหนู
โอเคค่ะแล้วพบกันค่ะ